อ่าวันนี้อยู่กับ City SV นะครับ อันนี้เป็นตัวโฉมล่าสุดเลยนะ เป็นตัว Minor Change แล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเก็บอุปกรณ์สักครู่ อันนี้เป็นตัวปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับ สภาพใหม่มากๆกระจังหน้า Minor Change แบบนี้เลยนะ ใหม่ๆเลยนะครับผม กระจังหน้าพร้อมกับกันชนแบบใหม่แล้วเรียบร้อยนะ สวยเท่อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็นไฟหน้า LED นะ อันนี้ยางปี ยี่สิบสาม ดอกยางเต็มนะ แม็กทูโทนขอบ สิบห้า นะครับผม กดปุ่ม สตาร์ท กุญแจ keyless go ตัวนี้ออปชั่นครบครันมาก ๆ เลย ต้องบอกว่าตัวนี้ SV อ่ะเป็นตัวที่ยอดนิยมที่สุด ขายดีที่สุดเพราะว่าครบเครื่องเป็นจอทัชสกรีนแล้วนะครับ แล้วก็เป็นเบาะหนังดำดำแดงอย่างนี้เลยนะครับ ต้องบอกสภาพใหม่มาก ๆ คันนี้ วิ่งเพียง หมื่น รถยังไม่ถึงปี warranty ศูนย์ ห้า ปี มือเดียวประวัติครบผมเพิ่งเช็คเกียร์ให้พร้อมใช้งานทันทีนะครับผมอ่ะอันนี้จอทัชได้ Apple CarPlay กับ Android Auto เป็นแบบ Wireless ด้วยนะอ่าแล้วก็มีบลูทูธนะ กล้องหลัง ครบเครื่อง ตัวนี้เป็นตัวค่อนข้างครบแล้ว แต่ยังไม่ถูกใจอยากได้ RS เลยเราก็มีนะครับสำหรับสีดำเรามีอีกคันหนึ่งนะ น่าใช้เหมือนกัน แล้วก็ด้วย Honda Sensing เนี่ย ตัว Minor Change นี่มีให้ครบหมดแล้วนะ ตั้งแต่ adaptive cruise control เตือนชนออกเลน ครบเครื่องพวงมาลัยฟังก์ชันเพิ่มเสียงลดเสียงคำสั่งเสียงครบหมดเลย น่าใช้มาก ๆ แล้วก็สภาพใหม่จริง ๆ ผมทำการสปาภายในภายนอกให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ผมรถสวยมั่นใจนะครับ เราขายแต่รถสวยเกรดห้าดาวนะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีจมน้ำเลขไมล์แท้ตรวจสอบได้ทุกคันนะครับผม อันนี้ต้องบอกว่ารถใหม่มาก ๆ เลย สภาพใหม่จริง ๆ ครับผม อ่าเดี๋ยวให้ดูsizing กันนิดนึงนะผม headroom ประมาณนี้นะ legroom ประมาณนี้ผมสูง ร้อยเจ็ดสิบ นะ จะได้พอเห็นภาพนิดนึงนะว่าประมาณไหน แล้วก็เบาะกลิ่นยังใหม่อยู่เลยใหม่มาก ๆ คุณพี่ แล้วทาง Honda เคลมไว้ว่า ยี่สิบสามจุดแปด โลลิตร ก็คือตกประมาณโลละ หนึ่งจุดห้า บาทเท่านั้นเอง ต้องว่าประหยัดน้ำมันด้วย ระบบความปลอดภัยพวก Honda Sensing มีให้ครบหมดแล้ว ผมว่าน่าใช้นะ ตัวนี้ตอบโจทย์นะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันเพิ่มเติมนะครับ อ่า เปิดท้ายหน่อย ฝาหลังไม่ได้ขยับเลยนะครับ อันนี้เมสปอร์ตอย่างนี้เดิมนะถ้าเปิดใจนิดนึงไขอ่ะเมสปอร์ตเออ sealer เดิมนะครับซิลิโคนเดิมนะครับผม อ่ะต้องบอกว่ารถมือสองเนี่ย ถ้าเปิดใจหน่อย ได้สภาพใหม่ๆแบบนี้ประหยัดตังค์ไปเยอะเหมือนกันนะครับผมคุ้มค่านะ ผมว่า value มันดีนะ อ่ะ ผมพยายามเปิดทุกซอกทุกมุมให้ดูนะครับ เหมือนคุณพี่มาดูด้วยตัวเองเลย เรียกว่าผมเปิดทุกซอกทุกมุมให้นะครับ ลูกศิษย์เปิดโปงนะครับ อันนี้เป็นการเช็ค body โครงสร้างหลักของ body รถนะครับผมอ่ามีมือรูดเรียบนะ ไม่มีรอยเชื่อมรอยซ่อมอะไรใดๆนะครับผม อันนี้เป็นทริปเก็บความรู้นะครับผมไม่ซื้อกับผมไม่เป็นไรครับ อันนี้เราแชร์ความรู้กันนะครับ ผมอยากให้วงการมือสองมัน run กันดีๆเนาะขายแต่รถสวย รุ่นย่อยขายกันถูกต้อง ออปชั่นขายกันถูกต้องนะ ผมว่ามันต้องขายของแบบตรงไปตรงมา อ่ะ อันนี้รถของเราตรวจโดยช่างมากประสบการณ์นะครับ แล้วก็ตรวจกับ third party นะ double check มีใบ inspection report ให้มั่นใจได้เลยนะ ว่าได้รถสวยคุณภาพนะครับผม ของเราขายแต่รถเลขไมล์แท้นะครับ ก่อนเราซื้อเข้าทุกคันเราตรวจตัว body แล้วก็ตัวเรื่อง ศูนย์ประวัติศูนย์บริการนะครับ ว่าเป็นเลขไมล์แท้เราตรวจสอบหมดก่อนรับซื้อเข้าทุกคันมั่นใจได้เลยนะครับ ตรงนี้อ่ะเอามือรูดเรียบลื่นนะครับ ไม่มีรอยเชื่อมรอยซ่อมเดิมโรงงานนะครับ รถของเราเป็นรถสวยเกรดห้าดาวนี่ได้เรทดอกเบี้ยพิเศษจากทางธนาคารด้วยนะครับผม รถสวยใหม่ราคาดี แล้วก็เรทดอกเบี้ยพิเศษดีด้วยนะครับผมของเรามีให้ครบหมดเลย แล้วเราจัดได้สูงกว่าที่อื่นนะ เราเป็น เรทพิเศษนะครับ อ่า เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องน้องคันนี้ให้ดูหน่อยนะ น้อง City โฉมล่าสุดสีดำอ่า ฝาเดิมนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาไม่มีขยับนะคะหน้าไม่มีรอยเชื่อมรอยซ่อมอะไรใด ๆ นะครับผม ต้องบอกว่า ตัวนี้ใหม่มากๆ ย้ำกันอีกรอบนะครับผม ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ต้องบอกขายถูกมาก ผ่อนเพียง เก้าพัน สภาพแบบนี้เลยวิ่งหมื่นเดียว วารันตีศูนย์ ห้า ปี เพิ่งเช็คให้ประวัติครบมือเดียว แล้วต้องบอกว่าตัว SV เนี่ยครบเครื่องเลยนะ เบาะหนังดำแดง จอทัชกล้องหลังมีให้ครบหมดแล้ว แล้วยิ่งตัว Minor Change เนี่ยมีตัว Honda Sensing เรื่อง Adaptive Cruise Control เตือนก่อนชนเตือนเลนมีให้ครบหมดแล้ว น่าใช้มาก ๆ ประหยัดน้ำมันด้วยคุณพี่สำหรับคันนี้ไม่ถูกใจสีดำไม่เป็นไรนะ เรามีทั้งสีขาวสีเทาดำนะ หรือบอกว่า SV ยังไม่จบยังไม่ครบ RS เราก็มีนะครับคุณพี่ อ่ะ มีทั้งสีดำสีขาว สีขาวติดจองและอ่ะใครสนใจซื้อรถขายรถติดต่อมาเลยนะครับ เรามีทั้ง Yaris a t i v แล้วก็ City อี เอช อี วี นะ ครบหมดเลยในรถ segment นี้นะครับผมสภาพใหม่ๆทั้งนั้น ผมก็มีรีวิวทุกวันนะครับ ก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมใครสนใจซื้อรถขายรถติดต่อมาเลยนะครับผมรีบมาเป็นลูกศิษย์กันนะครับ